คุณพี่มาจากเมืองอะไรคะ
เยฟลาค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่มางานปะจ๊ะ
ไม่ใช่ค่ะอ่าพี่มาเดินปีที่สามแล้วค่ะอ่าพี่มาอยู่สวีเดนหกปี
ค่ะ
ตอนนี้จบ undersköterska แล้วค่ะเพิ่งจบเมื่อเดือนที่แล้ว
ว้า ว ถ้ามีอะไรฝากคนที่กำลังเรียนเอ่อผู้ช่วยพยาบาลอยู่ มีอะไรอยากฝากไหมคะ ให้กำลังใจสำหรับคนที่ยังไม่จบ
คนที่ยังไม่จบยากมากค่ะ แต่ว่าถ้าเราตั้งใจแล้วมีเป้าหมายสำเร็จแน่นอนค่ะพี่อายุห้าสิบเอ็ดพี่ยังทำได้เลย
โอ้ ว้าวพี่ขาถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้หกปีก่อนพี่ยังจะมาสวีเดนอยู่
ค่ะ มาแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่นี่เนาะก็รู้อยู่ว่าสวัสดิการอะไรดีมากเลย โดยเฉพาะเรียนพี่ชอบเรียนค่ะ คือมันสามารถพัฒนาเราขึ้นมาอีกอะค่ะ ได้ค่ะ ชอบมากสวีเดน
โอเค
เลือกที่จะมาคิดว่าเราได้มามีโอกาสช้าด้วยซ้ำตอนนี้
อนาคตมี plan อะไรไหมคะในหลังจากจบใบเอ่อผู้ช่วยพยาบาลแล้ว
อ๋อพี่สมัครงานไว้แล้วค่ะ
อ๋อ
เนาะก็พี่ไปเอ่อไอฝึกงานที่
โอเคค่ะ
vårdcentral เนาะเขาก็เรียกตัวอยู่แต่ว่าก็ยังยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหน
อ่าสถานีอนามัย
เอ็น ดับเบิลยู เอ็น หรือว่า vårdcentral ตอนนี้ก็ยังตัดสินใจอยู่สมัครไว้แล้ว
ตอนนี้มีงานรอเรียบร้อยแล้วว่าอย่างนั้นเถอะเพราะเรามีใบแล้วนะคะ
มีแล้วค่ะมีแล้วมีแล้วค่ะ
ขอบคุณมาก ๆเลยค่ะเที่ยวให้สนุกนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ